เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยพี่
ลูกออส
ตัวอะไร เป็นลูกออสเหรอพี่นี่ลูกออสเหรอ
ลูกออสลูกออส โอ้สีแดงด้วย
แป๊บ
เอาแล้วครับเฮ้ยสวยนะ
สวยสวยพี่
สวยมาก ขอขอจะโอ้ขอจำน้องหน่อย
สอง
ได้ อายอะไรล่ะ อะไรก็ได้
เห็นหน้าด้านเลย
คือแบบว่ากุนตีนอ่ะแบบเต้นกุนตีนอ่ะ
ไม่เคยทำเลย
แบบนี้ เนี่ยก็ได้ได้หมด
เออเอาเอา
ฮะ
เอาเอาเมื่อกี้ก่อน
นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเต้นยังไง เออเราต้องเปิดเพลง
ผมวิดพื้นได้ไหมผมวิดพื้นแล้วพี่เต้นนะ
ได้ มีพื้นอย่างเดียวนี่นะ
สามสองหนึ่ง
โดน เอาเอาเร็วดิเฮ้ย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 โอ้ยหน้าแดงหน้าแดงโอ้โหสวัสดีครับผมรถไปเรื่อยๆครับวันนี้เราอยู่กันที่กลางทุ่งเขาเฮ้ยทุ่งเขาเราติดเราติดทุ่งนาที่บ้านนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ที่เขา
ไม่ไหวเว้ย กลางป่า ได้พี่
เป็นไร
เหมือนบอกให้เต้นเลยเก่งไง
ก็บอกให้เต้นเก่งอะไรแล้ว
ไม่เคยเต้นเลยแต่เกิดมา
โอ้โหคลิปมันจะได้มันๆไงเอออ่ะตอนนี้นะครับวันนี้เรามีภารกิจสุดยอดอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราจะมาหาตามหานะครับลูกอ๊อดบนเขา
โอ้โห ผมว่ามีพี่ผมเจอแหล่งมัน แหล่งที่คิดว่าน่าจะมีอ่ะ
คิดว่าน่าจะมีใช่ไหม
ใช่แหล่งน้ำแบบมันจะแบบน้ำเป็นฟองน้ำขุ่นๆเลย
น้ำมันฟอง
น้ำแบบน้ำ
น้ำเน่าเปล่า
เออแบบนั้นนะพี่
ปกติเราหาลูกอ๊อดที่ตามทุ่งนาบ้านเราภาคกลาง เดี๋ยวเรามาดูว่าลูกอ๊อดภาคเหนือเนี่ยมันจะเหมือนบ้านเราไหม
อ่า
แล้วคือมันกบมันคือกบมันคือเขียดอึ่งอ่างหรืออะไรยังไงไม่รู้
อ่าต้องดูต้องดูพี่
เหนื่อย อยากดูหน้าตาแล้ว ใช่ไหม
ใช่
ก็คือยังไงต้องขอขอบคุณอั๋นนะครับอั๋นช่องอะไรนะ
อ่าน เอ ที ซี Studio ครับผม
นี่ขอบคุณมากเลยที่จะรับอาสาลงไปช้อนให้พี่นนท์นะครับ
ได้
จะให้กำลังใจข้างบน
ไม่ว่ายน้ำก็ได้นะ
จริงป่ะ
จริงๆพี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาจริงใครอยากให้พี่อั๋นว่ายน้ำนะครับคอมเมนต์กันมานะครับเยอะๆโอ้โหโอ้โหกดไลค์กันเต็มเลยไหม
ขนาดให้เต้นยังยืนเก่งเลย โอ้โห
เอออ่ะเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม
อ่ะพี่นนท์นี่พี่น้ำที่มันแบบเหมือนมีคราบเป็นฟองเนี้ยเมื่อกี้ผมลองต้องลงอย่างก่อนที่ที่มันขุ่นๆนะ
ลองอะไรลองเยี่ยว
ลงอย่างอย่างดูว่ามันลึกไหม
อย่างคืออะไรครับ
มันลึกไหมอะไรประมาณเนี้ยแบบเนี่ยเราแบบลองเช็คดูครับว่า
อ๋อ
เนี่ยโอ้โห
โห
ประมาณนี้ ต้องน้องหนูห้ามเลียนแบบนะพี่เจอสารแบบนี้
จริงต้องไปกับผู้ปกครองนะแต่อย่างก็ยังไม่อยากจะแนะนำนะสำหรับเด็กๆเนาะ
น่ากลัว ใช่ อย่าเลยพี่อันตราย
บางครั้งมันหวบ
มันท่วมจริงอะ
ลงไปเลย
บางทีเขาขุดหลุมมาเนี่ย
สไลด์ลงไปเลย
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นบ่อพักน้ำอยู่บนเขานะเราเดินกันมาแบบน่าจะประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ขึ้นมาเป็นบ่อพักน้ำเจอแอ่งน้ำโดยที่แบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรออะไรประมาณนี้
อ่าเราดูเฮ้ยมันน่าจะมี อะไรแปลกๆในนี้
คือมันเมื่อกี้เห็นมันมีขึ้น เราก็เลยอยากจะแบบช้อนมันขึ้นมาดูเลย ว่ามันเป็นตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรบ้างจริงๆอยากเจอแบบซาลาแมนเดอร์มากเลยนะ
โอ้
ภาคเหนือเนี่ยกระทั่งเนี่ยมัน
มีพี่กระทา
มี มีแต่อาจจะตรงนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าส่วนมากจะมีซาลาแมนเดอร์จะโผล่มาช่วงหน้าฝน
อ๋อเฮ้ยเราก็มาหน้าฝนพอดีพี่นะ
มีต้นต้นฝน
อ๋อ
พอเขาออกมาแล้วผสมพันธุ์แล้วก็จะมาวางไข่ตามแอ่งอย่างเงี้ยและซาลาแมนเดอร์ก็ต้องเป็นลูกอ๊อดนะตอนเด็กอ่ะ
อืม เขาเป็นลูกอ๊อดเหรอพี่
ใช่
เฮ้ย
คือเป็นเด็กคือเป็นหางว่ายแล้วพอเราโตเสร็จเนี่ยหางก็หดไม่ไม่หดนะไม่หดแต่คือจะ ตอนแรกจะมีไอ้ตัวเขาเรียกอะไรอ่ะพัง
กับพุงแก้ม
พังผืดตรงเนี้ยที่เหมือนเป็นเป็นหูอ่ะ
อ๋อพังผืด ครับครับ
เอาไว้สำหรับสกัดอากาศพอเวลาโตเสร็จปั๊บเนี่ยตัวนี้จะหดแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนอยู่ข้างบนแทน
อืม
ใกล้สูญพันธุ์แล้วไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับแต่เราก็มองว่าอยากจะได้ดูลูกอ๊อดมากกว่านะครับมาศึก
มา และน่าจะหาได้
ศึกษาและดูไปพร้อมๆกันนะครับผม
โอเค
ไปว่ายน้ำ
โอ้โห
อะไร
ลื่นพี่โอ้โหลื่นมากเนี่ยลื่นเหรอลื่นลื่น เดี๋ยวผมหยั่งตรงนี้พี่ดู
อย่าง
อือหือ
เนี่ย โอ้โห
ถึงยัง
ยังครับลงไปได้อีกแต่แต่ในนี้มีหญ้าอยู่ครับมีหญ้าซับไว้อยู่
สุดยอด อ๋อมีหญ้าอยู่ข้างล่าง
ครับ
ถ้ามีหญ้าข้างล่างแสดงว่าน้ำเพิ่งลงมา ใช่ไหม
เอานะพี่ลองดูนะ
อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวช่วยกันด้วยเดี๋ยวช่วยกันแต่พี่นนท์ไม่ลงนะครับพี่นนท์กลัวน้ำ
พี่นนท์แล้วดึงผมขึ้น พี่นนท์ดึงขึ้น
ดึงเหรอ ขึ้นเหรอ
เข่าครับ
อ๋อเข่าพับโอ้โหนึกว่าลึก เข่าพับนะครับ เราช้องอยู่ใกล้ๆนะ
โอ้โห
โอ้ยากว่ะยังไม่มีเว้ย
ตรงนี้
โอ้โห
เดี๋ยวนะพี่ อันนี้คืออะไร
หิน
เหมือนเป็นฝายเก่าอะพี่
บักโท
ฮะเอาเป็นท่อ
ใช่เหมือนเป็น เป็นแบบ
ปากท่อปะ
ใช่เหมือนเป็น
เอาเหมือน
เหมือนที่เขาทำไว้อะประปาภูเขาอย่างเงี้ย
อ๋อปลาปลาภูเขาอ่างเก็บเหมือนเหมือนอ่ะ
เขื่อนเออใช่
เหมือนเอาไว้เก็บน้ำมาแหละ
แต่ว่าน้ำน่าจะไม่ไหลลงแล้วครับ ไม่รู้ก่อนนะ
มีไปท่อปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เดินไม่ได้ไหม
เหมือนผมเยี่ยมพี่ โอ้อันตรายโอ้
โอ้โห
ไม่ถึงพื้นเลย
โคตรลึกอะนะฮะ
อันตรายมากครับตรงนี้
ตรงนู้นน่าจะตื้นกว่าไหม
เดี๋ยวเราไป ที่พี่คิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยพี่
ลูกออส
ตัวอะไร เป็นลูกออสเหรอพี่นี่ลูกออสเหรอ
ลูกออสลูกออส โอ้สีแดงด้วย
แฟบ
เอาแล้วครับเฮ้ยสวยนะ
สวยสวยพี่
สวยมาก ขอขอจะโอ้ขอจำน้องหน่อย นี่นะครับ เฮ้ยมันเอาจริงไม่เคยเห็นนะนี่ตาแดงด้วยนะเนี่ย
อาบิโน
เอออาบาโน่ป่ะ ตาแดงหางแดง
อาบิโน
แล้วก็อุ้ยมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ
ถ้าตัวมันลายๆนะพี่เนาะ
ใช่อุ้ยนี่
ลูกออสมันจะตัวลายแบบนี้พี่
ใช่ลูกออสตราแต่ส่วนมากที่เห็นนะแถวแถวภาคกลางเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล
อืม
สีน้ำตาล
สีแดง
สีดำอะไรอย่างงี้นะครับ
กบภูเขาหรือเปล่าพี่
ไม่รู้นะ
ต้องเอาไปเลี้ยงดูพี่ผมว่านะ
ถ้าใครมีความรู้ตรงนี้นะบอกจริงๆเราก็มาโดยที่แบบเนี่ยขึ้นมาก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายใครรู้ว่ามันคือลูกอ๊อดหรือว่ากบหรือว่าอึ่งอ่างเขียดอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะๆครับมีใครเคยเห็นไหมอันนี้เราอยู่กันที่เชียงรายนะครับ อยู่ที่เชียงรายอยู่อยู่บนเขาเลยนะครับเนี่ยขึ้นกันมาแบบเยอะมาก
ภูเขา เอา
ไม่รู้ว่าตัวอะไรเดี๋ยวเราเก็บไปเป็นตัวอย่างนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เอาไปศึกษาแล้วก็เอาไปให้ข้อมูลกับทุกคนนะจริงๆเรามาอย่างเงี้ยเราไม่ได้มาทำลายธรรมชาตินะครับเราเก็บตัวอย่างเป็นแค่นิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะเอาขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยมันเป็นกบอะไรอะไรเงี้ยทุกคนจะได้รู้จักนะครับ เป็นวิทยาทานอ่ะเดี๋ยวเราเก็บน้องก่อนอาจจะเอาน้องใส่ขวดไว้นะครับผม
หลายตัวนะ
แล้วเดี๋ยวให้อ่านดูอีกทีนึงว่าเผื่อจะได้ตัวแปลกๆอะไรขึ้นมานะครับ
สีน้ำแบบนี้นะพี่นนท์
ครับ
สองท่วม
สองทุ่มคืออย่าง
ประมาณ สองสองช่วงตัวเราอะพี่
เอาเหรอ
ใช่ ลองดูตรงนี้ก่อน ต้องแบบเบียดเบียดเลยครับต้องแบบให้ตัวเราแบบอยู่ตรงตรงฝั่งให้มากที่สุด
เนาะ
อันนี้ใช้การช้อนเหมือนปลากัดเลยครับพี่ เนี่ยโอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมแน่วันนี้พี่นนท์มีเต่าญี่ปุ่นมาจำหน่ายแล้วนะครับเต่าญี่ปุ่นน้อยๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์ exotic นะครับที่เริ่มเลี้ยงนะครับอ่าสำหรับเอามาเริ่มเลี้ยงนะตัวนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหใครต้องการนะครับมาเลยครับสั่งได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านหน้านี้นะครับผมจะส่งทั่วประเทศนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องเต่ารออยู่นะจ๊ะ
เยอะนะ
เยอะมาก
อันนี้คือแบบช้อนแบบง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
ง่ายง่ายกว่าปลากัดปะ
ง่ายกว่าพี่มันเข้าง่ายกว่าประกาศมันหายากแต่อันนี้น่าจะเป็นดงวันผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน
ง่ายกว่า จริงปะ
ไม่เคยพี่ลูกออสแบบนี้ไม่เคยเห็นเลย
เวลาไปช้อนปลากัดก็ไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่เคยเจอนะตัวแดงๆเนี่ยปกติผมเจอสีน้ำตาลสีดำอะไรเงี้ยพี่
มันอาจ มันอาจจะเป็นฤดูนะ
อาจจะมีส่วน
เก็บแค่แค่อ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บแค่ตรงนี้แล้วถ้าสมมุติว่าได้ใหม่เราก็จะปล่อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็เราลองไปดูว่า เดี๋ยวฝากอันดูด้วยแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเอาไปดูด้วยถ้าโตขึ้นมาให้รู้ว่าเป็นกบอะไรนะครับและเดี๋ยวเราปล่อย
ได้พี่ได้
เนาะ เราปล่อยเราไม่ได้มาทำอะไรธรรมชาติที่แบบเอาไปแบบ เอาไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับโอ้ย
เราเอาไปศึกษาดูก่อนพี่
เอาไปศึกษาก่อนนะครับ
ก็อย่างน้อยก็มีประโยชน์ส่วนรวมมาที่ผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
นี่เราช้อนกันมาได้แป๊บเดียวนะครับ เนี่ย เยอะนะ
เยอะเยอะ
เพียบเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวด้วยเนี่ยสายพันธุ์เดียวกันนะครับ
สายพันธุ์เดียวกัน
ไม่รู้ว่าอะไรแต่เราบอกว่าเราไม่เอาไปเลี้ยงเลย โตแล้วปล่อย
ตัวเราปล่อยใช่พี่
ใช่โตแล้วปล่อยอ่ะเก็บ อันนี้ถ้าได้อีกเดี๋ยวเราปล่อยแต่เพื่อเพื่อจะได้อย่างอื่นเพื่อได้ปลาอะไรที่มันลึกลับ
แต่ลองดูว่ามันเยอะไหม
โอ้โห
โอ้โห
เยอะมาก
เฮ้ยพี่ตัวนี้อ่ะแมง
ฮะ
แมงอะ
แมงแมงดาน้ำอ่ะ
ใช่
นี่มีไข่อยู่ข้างบนด้วย
อืม
มาเดี๋ยวจับมันจะต่อยไหมเนี่ย
ไปเด้อ
ก็พี่นนท์ก็จะเรียกว่าแมงดาน้ำแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือใช่หรือเปล่าแต่ก็น่าจะใช่นะครับ ไอ้พวกนี้เวลาออกไข่เสร็จมันเอาไข่ไว้บนหลัง เอาไข่ไว้บนหลังและพอเวลาลูกฟักเป็นตัวมันก็ไปเลยก็แปลกนะมันเขาเอาไว้บนหลังได้ไง เออผสมพันธุ์อ่ะอันนี้เราปล่อยไปนะครับ
อันนี้ก็ปล่อยนะพี่
อ่ะลูกเอาชุดนี้ปล่อยเลยนะครับ
บ๊ายบาย
แต่เยอะมาก
ผมก็น่าจะว่ายทาง
ตรงกลางน่าจะมีปลาแต่แต่น่าจะลึกใช่ไหมนี่นี่เห็นเห็นปลาเลยนะ
ลึกพี่ ลึกก็อาจจะเป็นโคลน
ปลาประมาณตัวแค่นี้เนี่ยน่ะน่ะว่ายเห็นเงาเงาอ่ะ
ดูดูเป็นปลาเนี้ยนะปลากระดีพี่
ปลากระดีใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นเนี่ยเฮ้ยหรือ เมื่อกี้มันลูกออสวะ
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นน่ะลูกออสดำๆเนี่ยน่ะ
เฮ้ย ปลาพี่ปลา
ลูกออสลูกออสยักษ์
ปลา
อดจัก
ลูกออสยักษ์ไม่ใช่พันธุ์เมื่อกี้นะ
อืม
ไอ้เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นกบผี กบผีตาแดงอะลูกออส
ไม่ไม่เคยเห็นเลยพี่
เอาเราเอาขึ้นมาดูนั่นเนี่ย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 
โอ้โห
โอ้
ตัวเบ้อเร่อเลยลูกออส
ท้องขาวเนี่ย
ตัวเบลอ
ใช่น่ะน่ะน่ะลูกออส
เฮ้ยเฮ้ยจริงตัวตัวเกียร์ตัวปลาขึ้นมาก่อนแล้วอีกรอบถึงเป็นลูกออสจริงพี่
ลูกออส ลูกออส
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยไอ้นี่แหละ
โอ้ตัวเบลอ
ถ้าภาษาไทยเขาเรียกกบผีหนึ่งแล้วก็กบของสมิธ
อืม
ฝรั่งเคยมาหาในไทยนะ แล้วพอเจอสายพันธุ์นี้ก็ไปจดใหม่เขาก็เลยให้เกียรติคนเจอว่าเป็นกบของสมิธ
อะไรวะ
โอ้จริงๆอยู่ในไทย
เนี่ยอะไรวะ
เอออะไรวะ
ทาง ทางนี้เยอะแยะเลย
เออนะ
ทางนี้เต็มเลย
อยากเจอลูกออสยักษ์สักตัวหนึ่งอะอันแต่ริมๆผมว่ามันน่าจะเป็นพันธุ์เก่าๆว่ะ
เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นดู
โอ้โหเยอะจริงๆใหญ่
ยักษ์ไหมพี่อันนี้อันนี้ก็ใหญ่นะ
นี่ นี่สีอะไรแต่แต่ไม่ใช่พันธุ์นี้
นี่สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
หันใหม่
เนี่ยขาโผล่แล้วอันนี้เหมือนเหมือนอึ่งมากกว่านะ
อืม
เหมือนอึ่งเหมือนอึ่ง หน้าตาเหมือนอึ่ง แต่เดี๋ยวก็รู้เลยนะครับแต่เมื่อกี้ สุดๆบอกเลย เพราะว่าแบบ แม่เป้ง
อืมใหญ่อะ
อันกำลังดูว่าจะเอายังไงใช่ไหม
ใช่อะแต่คงเอาไม่ได้ ตัวใหญ่เยอะพี่ตัวเท่านี้ กินหมดเริ่มก็จะรู้ไปเก็บสภาพ เรียบร้อย คือไม่กล้าลงไปจริงๆพี่ความลึกเกิน
อืมค่อยๆแย่ง
ครับแล้วก็
เย็น
มันต้องเหยียบน้ำจากด้านข้างเข้านะพี่
ใช่ไหม
ตัวนี้สีเขียวอะพี่
สีเขียว
เนี่ย ขาออกแล้วอะ เอ๊ะมันเป็นที่บ้านผมเรียกว่าเขียดคาแล้วเหรอพี่
พันเดียวกัน
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้คนละคนละพันหรือเปล่า
ตาก็แดงแป้นนะ
เขียนอะไรนะ
เขียดคาเขียดตัวเขียวๆพี่ แต่ทำไมมันตัวแดงแป้น
เอออันนี้มันเริ่มเขียวอ่ะ
ใช่ป่ะ
พอโตมาเริ่มเขียวแล้ว อันนี้อีกแค่ประมาณสามสี่วันก็หางหดหมดแล้วนะ เออโอ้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 แต่หางยังยาวมาก
นี่จะสวยนะพี่
สวยสวยสวย เฮ้ยสวยสวยสวย
ถ้าแบบนี้อยู่บนบกได้ไหมพี่นนท์
อืมอยู่บนบกได้ไหมยังแต่เนี่ยที่ว่าจับได้ตามริมๆเนี่ยเพราะเขาใกล้ขึ้นแล้ว ขาหน้าออกแล้ว
อ๋อ
เออเหมือนปาดเหมือนกันว่ะ ไม่เหมือนอึ่งเหรอ ตอนเล็กๆเหมือนอึ่งอันนี้เหมือนปาดแล้ว
ปาดนี่คืออะไรพี่
เขียดตะปาดเขียดอ่ะ
อ๋อเขียดตาปาดเขียดตาปาดนะ
อ่า
พี่นนท์เคยเห็นเขียดคาไหมพี่
เขียดคา
แถวทางบ้านผมอะมันจะเป็นไอตัวเขียวๆเลยพี่
อ่าฮะ
แล้วตัวมันจะเป็นแบนยาวๆตัวประมาณนิ้วโป้งเนี่ย
อืม อืมอืม
เขียดคา
ถ้าอย่างนั้นมันเอื้อมถึงไหมแบบสุดมือแล้วก็ลากเข้ามา
ไม่ได้อะพี่ ลองไหมครับ ไม่ได้พี่หลุด
หลุดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าแซะมันต้องกระพือน้ำเข้าอะ
แหมเสียดายลูกอ๊อดยักษ์มันคนละพันไงคือ
ตรงกลาง
เรื่องระดับน้ำมันอยู่คนละที่กันนะครับไอตัวใหญ่ๆมันอยู่ข้างล่างอันนี้มันลึกมากมิดหัวแน่นอน
ครับ มิดพี่มีมิด
ใช่ ก็ตรงเนี้ยเราได้มาหาเรียบร้อยเดี๋ยวเราขอเอาไป อนุบาลลูกอ๊อดนะครับเก็บไว้ในตู้ในอะไรให้ดีพอขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะถามผู้เชี่ยวชาญด้วยอาจจะถามพี่เฮาพี่เฮาอาจจะรู้จักนะครับ
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่พี่
ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวพอเวลาโตแล้วก็เดี๋ยวเอามาปล่อยกันนะครับ อ่ะโอเคขอบคุณอ่านมากที่ลงนะ
โอเค ครับพี่
เดี๋ยวเราไปอนุบาลลูกอ๊อดกันต่อนะครับผม
ได้เลยขอเต้นอีกรอบได้ไหมพี่
อ่าจัดไปดิ
ไม่หมายถึงพี่อ่ะ ผมชอบมากเลยท่าเต้นพี่นนท์